สวัสดีครับ Have a nice day มีความสุขทุกๆวันกับชีวิตของเรากันนะครับ มาพบกับเรื่องราวดีๆ ที่เราสามารถนำไปปรับใช้กับชีวิตของเราได้เลยนะครับ ในหัวข้อของ 10 ข้อคิด หนทางแห่งความสุขที่แท้จริง เรามารับฟังกันเลยนะครับ ข้อคิดข้อแรก ชีวิตคือสิ่งที่มีคุณค่าอยู่แล้วในตนเอง จงภูมิใจที่ได้เกิดเป็นมนุษย์ แล้วเริ่มขยับขยายความดี ความสุขจากตรงนั้น ดำเนินชีวิตอย่างคนที่มีความสมบูรณ์พร้อม ไม่ใช่ผู้ขาดแคลน สร้างความรู้สึกและตระหนัก ถึงความหมายของการมีชีวิตอยู่ รับรู้ ขอบคุณลมหายใจที่หล่อเลี้ยงให้เรามีพลัง ที่จะกระทำสิ่งต่างๆในแต่ละวัน ข้อคิดข้อที่2 ธรรมชาติคือองค์รวม เราคือส่วนย่อย หากเราคิดต่อสู้ธรรมชาติ ย่อมนำความทุกข์ตามมา มนุษย์สมควร กลับคืนสู่ธรรมชาติ มิใช่แยกตัว ต้นไม้ ภูเขา ลำธาร สายลม ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของเรา เราคือธรรมชาติ ธรรมชาติคือเรา หน้าที่ของมนุษย์มิใช่แข่งขันเอาชนะ แต่ทว่าต้องอาศัยเกื้อกูล ตื่นนอน กิน อยู่ มิควรทำให้ธรรมชาติเดือดร้อน ธรรมชาติยิ่งใหญ่ มนุษย์เราตัวเล็กนิดเดียว ข้อคิดข้อที่3 แรงขับเคลื่อนชีวิต แรงผลักดันในการทำหน้าที่ มิควรเป็นความโลภ ความอยากได้ ความอยากมี และความอยากเป็น แต่ควรเป็นความเมตตา ความเอื้ออาทรต่อเพื่อนมนุษย์ ต่อพันธุ์พืช ต่อสัตว์ป่า ต่อผู้คนและสังคม แม้เราขับเคลื่อนด้วยผลประโยชน์เข้าตัวที่สุดแล้ว เราย่อมเหมือนคนต้องคำสาป เพราะลักลอบกอบโกยสมบัติโลกมาเป็นของตนเอง ชีวิตจึงหนักหน่วงและร้อนแรง หาความสุขได้ยากยิ่ง ข้อคิดข้อที่ 4 เมื่อกระทำหน้าที่ใดๆ จงกระทำอย่างเต็มกำลังความสามารถ กระทำหน้าที่ดังเราคือ ความหวังของมนุษยชาติ กระทำหน้าที่ดังหน้าที่ของเราคือสิ่งสุดท้ายที่เราต้องกระทำก่อนทิ้งโลก แม้ไม่มีความอยากมี อยากได้ อยากเป็น แต่เรา ก็ต้องกระทำหน้าที่ด้วยความรักด้วยความซื่อสัตย์ต่อตนเอง เรารักความเป็นมนุษย์ของเรา เราจึงเลือกที่จะกระทำหน้าที่ของเราให้ถูกต้องสมบูรณ์ โดยไม่มีอำนาจเงินตราเข้ามาเป็นสิ่งล่อใจ โดยไม่มียศ ลาภสักการะใดๆเป็นสิ่งล่อใจ จงทำเพื่อธรรม จงทำเพื่อยกใจให้ไกลไปจากกิเลสตัณหา เราทำเพื่อลดละความเห็นแก่ตัวทั้งปวงที่มีอยู่ในตนเอง ข้อคิดข้อที่ 5 อนาคตภายหน้าล้วนตั้งอยู่บนความไม่แน่นอน อย่าผูกติดชีวิตไว้กับสิ่งใดหรือใครบางคน จงมีชีวิตที่แผ่ขยาย เปิดกว้าง จงเป็นสายน้ำที่มีทั้งความเย็นลึก และกว้างไกล ข้อคิดข้อที่ 6 ปัญญาแท้มิได้กำเนิดจากจุดเริ่มต้นของความคิด ทว่าเกิดจากจุดเริ่มต้นของความเงียบ ว่าง และสงบ แต่ละวันจงสร้างพื้นที่ว่างเปล่าให้กับตนเอง มองตนเองในฐานะมิใช่ตนเอง อย่าเป็นส่วนหนึ่งของตนเอง และอย่าเป็นตนเองตลอดเวลา แท้จริงแล้ว เรามิใช่เรา แต่ทว่าเราคือภาวะหนึ่งหนึ่ง ซึ่งปรากฏต่อเมื่อมีเหตุปัจจัย หนทางมีชีวิตที่แท้จริง จำเป็นต้องลาออกจากอัตตาตัวตน โมงยามที่อัตตาปรากฏในฐานะที่มิใช่อัตตาของเรา คือโมงยามซึ่งเป็นอิสระอันแท้จริง ข้อคิดข้อที่ 7 กายและใจมิใช่ที่พึ่ง การพ้นไปจากอำนาจกายใจคือที่พึ่ง เมื่อพ้นจากอำนาจกายใจแล้ว เราไม่จำเป็นต้องมีที่พึ่งอีก ความโลภ ความโกรธ ความหลง คงไว้เพื่อปกป้องอัตตา เมื่อความจริงของอัตตาปรากฏ ความโลภ ความโกรธ ความหลง ย่อมเบาบาง สิ้นไปตามธรรมชาติ ค่อยๆคลายวาง คลายความยึดมั่นในกายทีละน้อย วัตถุนอกกายที่เคยเป็นเครื่องมือปรนเปรอตนเอง ย่อมน้อยลงโดยลำดับ ค่อยๆคลายวางความคิด ความรู้สึกของตนทีละน้อย การรับฟังผู้อื่น และความเมตตา ย่อมเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติ สุขที่แท้คือพ้นไปจากกายใจ อันเป็นเหตุแท้จริงของความทุกข์ยาก ข้อคิดข้อที่ 8 เราต่างมีชีวิตอยู่ชั่วคราว ในความชั่วคราวนี้ เราจะเป็นพิษร้ายแรงต่อตนเองก็ได้ เราจะเสกสรรความร้ายกาจต่อโลกและเพื่อนมนุษย์ก็ได้ คำถามสำคัญซึ่งมนุษย์ควรกระทำคำตอบให้ปรากฏคือ เราจะใช้ชีวิตที่มีอยู่เพื่ออะไร ความจริงแล้ว คำตอบไม่ใช่ถ้อยคำ เราไม่ได้ตอบคำถามนี้ด้วยถ้อยคำ ทว่า เราตอบด้วยสิ่งที่เราแสดงออกต่อโลก เราตอบด้วยความรู้สึก และการกระทำ ซึ่งเรากระทำอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน ในความชั่วคราวของชีวิตนี้ มีสายสัมพันธ์ระหว่างเรากับผู้อื่นได้เกิดขึ้นมากมาย ความรู้สึกของเราเชื่อมโยงกับโลกทั้งโลก กระแสความโกรธที่เกิดขึ้นในตัวเรา แผ่ขยายไปยังพืชและสัตว์ กิเลสของเราทำลายตัวเราและทำลายผู้อื่นไปพร้อมกัน กลเกมนี้เกิดขึ้นตลอดกาลอันยาวนาน เรามีชีวิตอยู่ชั่วคราว ในความชั่วคราวนี้ หากเราใช้เป็น ย่อมก่อให้เกิดสิ่งอันเป็นนิรันดร ข้อคิดข้อที่ 9 ความสุขนั้นมิต้องเสาะแสวงหา คล้ายความเงียบงัน เพียงปิดการสื่อสาร ปิดทุกสรรพเสียง เราจะพบว่า ความเงียบอยู่ตรงนี้มิเคยห่างหาย ชีวิตคนเราทั้งหลายเดินทางอันยาวนาน เราถามหาความสุขแท้ แต่ไม่เคยได้พบ เรามีชีวิตที่รก เรามีชีวิตที่หนักและรุงรัง เราเบียดเบียนเพื่อนมนุษย์และสัตว์ ทั้งทางตรงและทางอ้อม จากการไขว่คว้า จากการค้นหาความสุขของเรา ผู้อื่นมิเคยเป็นไปได้ตามที่เราพอใจ เรากลับโกรธและเกลียดเขา ทั้งที่เราเองก็ไม่ได้เป็นตามใจผู้อื่นเหมือนกัน เราทับถมโลกด้วยอัตตาตัวตนที่ใหญ่โตกว่าโลก เราขยับขยายความต้องการเรื่อยไป ไม่เคยพอใจกับสิ่งที่มีและเป็น เพื่อนรักของฉัน ความสุขไม่ต้องแสวงหาหรอก ความเข้าใจจากผู้อื่นก็ไม่ต้องแสวงหาหรอก ไม่เคยมีสิ่งใด หรือใคร จะเติมเต็มให้เราได้ จงกลับมาที่จุดเริ่มต้น ลืมตาตื่นด้วยความรู้สึกตัว แล้วเราจะพบว่า เราตามหาความสุขไม่ได้ เพราะ เรานี่เองคือตัวตนของความสุข และข้อคิดข้อสุดท้ายข้อ 10 รักคือความเมตตา รักคือความกล้าหาญ รักคือความอ่อนโยน และรักคือความไม่แบ่งแยก จงมีความรักต่อทุกสรรพสิ่ง แล้วความรักจะผลิบานในใจ เติบโตเป็นความสุข ความรักคือความสุข ความสุขคือความเมตตา และความเมตตาคืออิสรภาพสูงสุดที่มนุษย์พึงมี 10 ข้อคิดหนทางแห่งความสุขที่แท้จริง ให้ข้อคิดเราเกี่ยวกับชีวิต คือสิ่งที่มีคุณค่าอยู่แล้วในตนเอง จงภูมิใจที่เราได้เกิดเป็นมนุษย์ เราต้องขอบคุณลมหายใจที่หล่อเลี้ยงให้เรามีพลังที่จะกระทำสิ่งต่างๆในแต่ละวัน เราคือธรรมชาติ ธรรมชาติคือเรา หน้าที่ของมนุษย์ไม่ใช่แข่งขันเอาชนะ แต่เราต้องอาศัยเกื้อกูล ควรมิทำให้ธรรมชาติเดือดร้อน อีกทั้งเราควรไม่มีความโลภ ความอยากได้ ความอยากมี และความอยากเป็น แต่ควรเป็นความเมตตา อาทรต่อเพื่อนมนุษย์ ต่อพันธุ์พืชสัตว์ป่า และต่อผู้คนและสังคม อีกทั้งในการทำหน้าที่ใดๆก็ตาม ให้เรากระทำอย่างเต็มกำลังความสามารถ เหมือนดั่งเราคือความหวังของมนุษยชาติ จงทำเพื่อทำ ทำเพื่อยกใจให้ไกลจากกิเลสตัณหา แต่เราทำเพื่อลดละความเห็นแก่ตัวทั้งปวงที่มีอยู่ในตนเอง เพราะอนาคตภายหน้านั้นล้วนตั้งอยู่บนความไม่แน่นอน ให้มีชีวิตที่แผ่ขยาย เปิดกว้าง เป็นสายน้ำที่มีทั้งความเย็น ลึก และกว้างไกล ในแต่ละวันนั้น เราสร้างพื้นที่ว่างเปล่าให้ตนเอง มองตนเองในฐานะมิใช่ตนเอง และอย่าเป็นส่วนหนึ่งของตนเอง เราคือภาวะหนึ่ง ซึ่งปรากฏต่อเมื่อมีเหตุปัจจัย หนทางมีชีวิตที่แท้จริง จำเป็นต้องลาออกจากอัตตาตัวตน กายและใจมิใช่ที่พึ่ง การพ้นไปจากอำนาจกาย ใจคือที่พึ่ง เมื่อพ้นไปแล้ว ความโลภ ความโกรธ ความหลง ย่อมเบาบางสิ้นไปตามธรรมชาติ ค่อยๆคลายวาง ความยึดมั่นในกายทีละน้อย วัตถุนอกกายที่เคยเป็นเครื่องมือปรนเปรอตนเอง ย่อมน้อยลงตามลำดับ ค่อยๆคลายวางความคิด ความรู้สึกของตนทีละน้อย การรับฟังผู้อื่น ความเมตตาย่อมเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติ สุขที่แท้จริงก็คือพ้นไปจากกายใจอันเป็นเหตุแท้จริงของความทุกข์ยาก คนเรานั้นต่างมีชีวิตกันอยู่ชั่วคราว ในความชั่วคราวนี้หากเราใช้เป็น ย่อมก่อให้เกิดสิ่งดีๆ และความสุขนั้นมิใช่ต้องเสาะแสวงหา เพราะความสุขนั้นให้กลับมาที่จุดเริ่มต้น ลืมตาตื่นด้วยความรู้สึกตัว แล้วเราจะพบว่าเราตามหาความสุขไม่ได้ แต่ตัวเรานี่เองคือตัวตนของความสุข และความรักคือความเมตตากล้าหาญอ่อนโยน และไม่แบ่งแยก ให้เรามีความรักต่อทุกสรรพสิ่ง ความรักนั้นจะผลิบานในใจ จากความรักก็จะเติบโตเป็นความสุข เพราะความรักคือความสุข ความสุขคือความเมตตา ความเมตตาคืออิสรภาพสูงสุดที่มนุษย์เราพึงมี สาระดีๆ สไตล์ครูธีก็ต้องขอขอบคุณเรื่องราวดีๆนะครับ 10 ข้อคิด หนทางแห่งความสุขที่แท้จริง ที่เราสามารถเลือกนำไปปรับใช้ให้กับชีวิตของเรานะกันนะครับ ความสุขคือความเมตตา ความเมตตาคืออิสรภาพสูงสุดที่มนุษย์พึงมี Have a nice day มีความสุขทุกๆวันกับชีวิตของเรากันนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ได้ติดตามมาโดยตลอด ขอขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ